สวัสดีชาวราศีเมถุน แล้วก็สวัสดีท่านที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีเมถุนนะคะ คุณเป็นคนชาวราศีเมถุนจริงหรือเปล่า คุณเป็นคนที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนชาวลัคนาสถิตราศีเมถุนจริงหรือเปล่า แล้วพื้นดวงส่วนบุคคลของคุณเป็นอย่างไร ราศีเมถุนเป็นเรือนภพสหัชชะของดวงเมืองดวงโลก การติดต่อการเจรจาการโฆษณาสัมพันธ์ การพูด การจาการสื่อสาร การ connection การเป็นเซลล์ การเป็นนายหน้า การที่ต้องทำงาน ร่วมกับคนในสังคมอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นคือบทบาทและหน้าที่ของคุณตามเรือนภพ ชาวราศีเมถุนที่คนที่คุณเกิดมานะคะ ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ยกเข้าสู่เรือนภพอริ นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน วันนี้ออกคลิปวันที่สามพฤศจิกายนค่ะ ผ่านมาแล้วสองวัน อริก็คือหนึ่งปัญหาและอุปสรรค สิ่งที่ต้องแก้ไข สิ่งที่ต้องปรับปรุง สิ่งที่ต้องเพียรพยายาม ด้านร้ายก็คือปัญหาสุขภาพ นะคะ ดาวพุธก็คือระบบ หลอดลม ระบบทางเดินอาหารด้วย ระบบ ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ ใครที่มีปัญหาสุขภาพก็อาจจะเจ็บไข้เจ็บคอไหมนะคะอาจจะเป็นเรื่องของช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงขอให้ดูแลตนเองนะคะก็ให้ดูแลตนเอง อากาศเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดเจ็บไข้เจ็บคอ อาจจะเกิดวิงเวียน อาจจะเกิดสภาวะอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันกำลังจะจะทำงานของมัน แล้วก็ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของการทำงานล่ะ การทำงานของคุณตอนนี้ก็ยัง ยัง ยังไม่ได้ผลเต็ม ตามความคาดหวังของคุณใช้คำนี้ได้ไหมคะ นะคะ แล้วก็ มันมีดาวเสื่อม อยู่สองดาวที่อยู่ที่อยู่เรือนภพเกี่ยวกับการทำมาหากิน เกี่ยวกับการลงทุนหรือกิจกรรมความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง มันยังดาวมันอ่อนมากอะค่ะในต้นเดือนพฤศจิกายน แล้ววันที่สาม วันที่สามคือวันนี้ออกคลิปวันที่สาม ห้าโมงเย็นที่ดาวศุกร์ นะคะ ดาวศุกร์ไปเชื่อมสัมพันธ์กับดาวกิจกรรม นะคะ บุคคลก็อาจจะเป็นลูกเป็นหลานนะคะ หรือแม้แต่ความรักไหม ความรักในฐานะที่ยังไม่แต่งงานกันอยู่กินกันก่อนแต่ง เหล่านี้ค่ะจะเป็นปัญหาและอุปสรรค ทำให้ความสุขในชีวิตค่อนข้างจะเหือดหาย ความรัก บางคนที่มีคนรัก ก็ อาจจะไปทำงานไหม อาจจะมัวทำงานไหม อาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นไหม เลยลืมเสริมแต่งเรื่องความรักความอบอุ่นให้แก่กัน พออิทธิพลของดาวของเราเสื่อมค่ะ พออิทธิพลของดาวเสื่อม ชีวิตมนุษย์ก็จะเป็นไปตามนั้น ร่างกายเป็นทาสรับใช้ของดวงชะตา นะคะ ดวงชะตาคือของจริงที่สุดในชีวิตมนุษย์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเป็นชาวราศีเมถุนจริงหรือเปล่า คุณเป็นชาวลัคนาสถิตราศีเมถุนจริงหรือเปล่า และพื้นดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร การทำนายในภาพรวมของหมอดูทุกหมอดู ก็ทำนายไปตามศาสตร์ที่ตัวเองมีค่ะ มันจะตรงกับใครเท่านั้นเองนะคะวันที่สาม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเรื่องแห่งความรักความสุขและการเงินการทองของโลกตำแหน่งเสื่อมก็คงจะมีเหตุหนึ่งจ่ายเงินเยอะไหมเสื่อมในเรื่องของความรักไหมหรือหมดอารมณ์ความรักความใคร่ไหมอย่างเงี้ยค่ะขอให้ทุกท่านช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนจนถึงปลายเดือนกลางเดือนพฤศจิกายนขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็มีอะไรที่อยากจะได้แล้วมันยังไม่ได้ก็ดาวมันยังไม่ให้อ่ะยกเว้นดวงส่วนตัวที่อาจจะดาวดีก็ค่อยว่ากันว่าอาจท่านอาจจะให้เยอะก็ได้นะคะ ดาวตัวที่สามที่ เดินก็คือดาวเกต ดาวเกตไปสู่เรือนภพวินาศ ตั้งแต่วันที่สี่ สี่พฤศจิกายนไปหกสิบวันดาวเกต กับดาวราหู เดินด้วยกัน เดินตามเข็มนาฬิกาเหมือนกัน สองดาวนี้ค่ะที่เป็นดาวพิเศษมีคำทำนายว่า จากตำราโบราณว่าดาวราหูเนี่ยคือตั้งแต่ ศีรษะจนถึง กลางลำตัวและดาวเกตเนี่ยค่ะคือกลางลำตัวจนถึงปลายเท้าเขาเลยเป็นพี่เป็นน้องกันเดินไปด้วยกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวไหนจะเดินหน้าเดินหลังแหละ ดังนั้นดาวเกตกับดาว ราหูซึ่งกำลังจะเดินใกล้กันเนี่ยค่ะแต่ว่าดาวเกตมาสถิตเรือนภพวินาศ การที่ดาวมฤตยูยกเข้าสู่เรือนภพวินาศชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนดิฉันออกคลิปแล้ว วินาศคือการสูญเสียสูญสิ้นวินาศคือการชดใช้หนี้สิน วินาศคือเจ้ากรรมนายเวรตัวใหญ่ มันทำปฏิกิริยาอยู่หกสิบวัน สำหรับดาวเกตซึ่งเข้ามาเสริมดาวมฤตยูอยู่เจ็ดปี ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวัง บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องมี หนี้สินที่ต้องจ่ายไหมก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณว่าคุณจะต้องจ่ายอะไรเป็นหลัก นะคะแล้วด้านดีมันมีไหมคำทำนายอาจารย์ลิสาออกด้านดีมั้งสิ <laughs> คือถ้าดาวมันเข้าตำแหน่งเด่นตำแหน่งดีก็ทำนายดีได้อะค่ะแต่ถ้าท่านเข้าที่ร้ายอะค่ะมันก็ต้องมันก็ต้องทำนายร้ายเพราะความจริงชีวิตของเราไม่ได้วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ไม่ได้วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ดังนั้น ดาวในต้นเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างจะเสื่อมอย่างหนักแล้วดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนภพอริ คนเกิดวันอาทิตย์ปัญหาการเงินการทองหนี้สินปัญหาความสุขจะลดลง คนเกิดวันจันทร์ ถ้าบอกว่าจะเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะคนวันจันทร์เป็นต่อเพื่อนหน่อยนะคะถ้าจะมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ คนวันจันทร์ก็พิจารณาที่จะต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างได้เลยแต่อาจจะปวดหัวหน่อย คนเกิดวันอังคาร มันมีเรื่องให้ต้องแก้ไขระวังสุขภาพคนเกิดวันพุธกลางวันตัวคุณกับคนรอบข้างนั่นแหละที่จะก่อเกิดปัญหา คนเกิดวันพฤหัสบดีถ้าจะไปติดต่อเจรจาอะไรกับใคร connection อะไรกับใครเราอาจจะเครดิตเราอาจจะยังไม่ดีหน่อยก็ขอให้อดทนอดกลั้น นะคะคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ทรัพย์สิน หรือถ้าใครจะกู้หนี้ยืมสิน ถ้าใครจะติดต่อรีไฟแนนซ์หรือถ้าใครจะกู้อะไรอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ขอให้อดทนอีกนิดนึงนะคะอดทนอีกนิดนึงติดต่อเจรจาได้แต่ผลน่ะมันยังไม่ได้ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์การเงินการทองการทรัพย์การสินเสียหายอย่างหนักเลย นะคะ คนเกิดวันพุธราหู พุธราหูเนี่ย ถามว่าการที่ดาวศุกร์ นะคะดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธสามดาวเนี้ยค่ะ เป็นดาว บทบาทดีทั้งสิ้นแล้วแต่ตำแหน่งเสื่อมในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ดังนั้น อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ท่านคาดหวังที่ท่านทำอยู่ อย่าเพิ่งคิดหวังผล อย่าเพิ่งคิดว่าเราจะได้ หรือขอให้ช่วงนี้ใช้คำว่าวิริยะบารมี คือขอให้สร้างวิริยะบารมีความเพียรไปก่อนนะคะส่วนผลของมันวางไว้ก่อนค่ะ